ช็อตสำคัญเหยินโจ๊กเกอร์ปะทะเหน่งโจ๊กเกอร์
ปกติแล้วเรามักจะศึกษาวิธีการต่อสู้ของต่างประเทศซะเยอะนะครับ โดยเฉพาะการต่อสู้ในระดับสูง บ้างก็ดูคนที่เขาอยู่ในระดับที่ต่อยไฟต์เดียวร้อยล้าน พันล้าน หรือวิธีการฝึกที่เรามักจะไม่ค่อยได้เห็น สไตล์ที่เราไม่ค่อยคุ้นเคย แต่หลังจากที่ได้ดูเหยินโจ๊กเกอร์ไฟต์ล่าสุดก็ต้องฉุกคิดใหม่ว่ามวยข้างถนนนั้น บางทีก็ไม่ได้ด้อยกว่า คนที่สู้อยู่ในระดับที่สูงกว่า หรือเวทีมาตรฐานของต่างประเทศ และเป็นที่ถกเถียงกันนะครับว่าระหว่างเหยินโจ๊กเกอร์ในไฟต์ล่าสุดที่เจอกับโคตะเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเกิดมีการตัดสินเกิดขึ้นเนี่ยใครเป็นฝ่ายชนะกันแน่ คลิปนี้ศึกษากันต่อการสู้ของเหยินโจ๊กเกอร์ รอบนี้ปะทะกับคนที่มีฉายาว่าโจ๊กเกอร์เช่นเดียวกัน
และนี่ครับเหยินโจ๊กเกอร์เริ่มจึงก็หวดเข้าไปเลย อีกฝ่ายคือเหน่งครับ เหน่งกางเกงสีดำนะครับส่วนกางเกงสีดำอีกคนหนึ่งคือเหยิน นี่ไง โอ้โหกะเอาน็อกอะ กะไม่ปล่อยอะกะว่า ไม่ปล่อยเลยแทงโอ้โหเข่าเขาดีนะ คือใครดูไฟท์ที่เจอโคตาแล้วเนี่ยจะรู้ว่าเข่าเขาไม่ธรรมดาจริงๆนี่ไง โอ้โห นี่ไงนี่โอ้โหเหน่งรับอย่างเดียวเลยเหน่งหวดคืนหน่อยดิ โอ้ มา เหน่งโจ๊กเกอร์ก็ ไม่ให้ เหยินแบบอัดอยู่ฝ่ายเดียวแน่ต้องมาสิโอ้โห นี่ก็ไม่เปิดโอกาสจริงๆ โอ้ย ต้องให้เขาพักหายใจหายคอนิดหนึ่งครับขึ้นมาลุยกันต่อเหยินก็เข้าใส่เลย โอ้ดุจริงนะ เหน่งโจ๊กเกอร์ก็ ไม่ใช่ไม่พยายามนะครับแต่ว่า มันต้อง มีช่องสักหน่อยสิโอ้ โอ้ย แล้วโอ้ยอัปเปอร์คัตด้วย ปวดขา แหม่ คู่นี้เนี่ย มันน่าจะน็อกกัน จริงๆนะเพราะว่าออกอาวุธไม่หยุดเลยอ่ะ คือศึกแข่งลูกผู้ชาย ใครคือเจ้าของฉายาโจ๊กเกอร์ อืมเหน่งโจ๊กเกอร์ก็โอ้โดนเข่าอีกแล้ว คือ คีบได้แทงไหมล่ะอู้แทง โอ้แทงคืน อัดขวาไม่โดน อัดขวาไม่เต็มอัดขวาไป ว้า อัปเปอร์คัตมาแล้วจบเกมครับโอ้โห คู่นี้นะ สไตล์มวยสากลสมัครเล่นต้นหนามปะทะสไตล์ผสมผสานราชตะ
แตกแล้ว
ไม่ไม่ปากปาก
หมดเวลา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 
สำหรับใครที่อยากดูคลิปเต็มก็ที่ช่องของ Fight Club Thailand นะครับ รอดูพัฒนาการของเหยินโจ๊กเกอร์กันต่อไป และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม